เฮ้ยแล้วตานี้คอมเรามาดีป่ะสกาเนอร์ไง
Simple life forms surround us.
ไอ้สัสมาอีกแล้ว
เฮ้ยได้สองมันอ่ะ อืมก็เฮียแล้ว
อุ้ยต้องตีอีกทีนึงไอ้ที่นั่นน่าจะตายอยู่อะ อ่ะได้
Ends. Only time can judge us.
โอ้ย
We do not regret.
อื้อหือ แฟดเปิดเลย แฟดห้าสองอ่ะมันสโลว์ ปุดปาปุดปาดจบ
อยากทำอยู่แต่มันตันมันพร้อมเลยไง
อืมลองหรือยังล่ะ <coughs> เฮ้ย
อ๋อ เห็นเนาะ
เห็นดิ ต้องไปแล้วเออสวยสวยพอ
อ๋อได้แฟดเหมือนกันโอเค
<laughs> แลกแหวนกันไป
กูกดแฟดก่อนแล้วค่อยสองนะไม่เสือกออกไอ้นี่ก่อน งงเลย
Humanity achieves so little.
<laughs>
The unknown is here.
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยได้ปะน่ะเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวสวย
มึงบวกกันนานจังวะ
อืมแม่งมองหาไม่เจอ
Not even death can contain us.
พร้อมแล้วไม่กดอ่ะ
เพิ่งพร้อมมาดิ
ติ๊กบอกกูทำไม
<laughs> น่าจะเพิ่งพร้อมมาหรือเปล่า
จังหวะเหลือศูนย์แล้วติ๊กพอดีแม่งขึ้นพร้อมเลย
อืม
ต้องเอาแล้วอย่างน้อยให้แม่งเสียแฟตเสียอะไรหน่อย อืมมีวอร์ดไอ้เหี้ย
อืมไวเลย เฮ้ยเพื่อนถึงแล้วน่ะ โอ้โห จบแล้ว
แล้ว แม่นตีไม่จังหวะแรกไอ้เหี้ย
Nothing can bury us.
อุ้ยล่าง โอ้ย เอาตายนะรัก เหี้ยเฮ้ยยิงไม่ออกเฮีย อ้าวอยู่ในป่านี่แหละเอา เฮ้ยดึงมาสวยอยู่ด้วยกัน ไม่ได้อะไร
โอ้โห มึงสี่แล้ววะเพื่อน
เหมือนก็คงต้องเฮ้ยไฟแฟดอะ
เวน ถ้ากูมีแฟดด้วยมึงมาใหม่กับกูอีกรอบที่ไอเวนเนี่ย ขอติ๊กหน่อยได้ห้าบาทนั่นแน่ อีกไงด้วยฮอฮาวะ
โอ้โหก็ใส่หมดอะ
อยู่ใกล้ป้อมกูไม่แฟดไม่เอาไม่คุ้มไม่เถอะ
โอ้อยู่กลางนี่เอง อุ้ย
ใช่แต่ไดหน้าไปพอดี โอ้
เพื่อน เออถอยได้แล้วเออพอเถอะ
The monster out.
พอได้แล้ว รับไม่ไหวแล้ว
แล้วกูเข้ามาทำไมใช่ไหม
เอามาดิเอาสักตัวหนึ่งโอ้โห
สับไปก่อนเลยครับทำ damage
โอ้ยเงาแม่งก็ไม่มาสักที
<laughs>
โอ้ยเสี้ยววินาทีก็ไม่ให้ เอาอีกแล้วเหรอ
บวกอีกแล้ว ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนเดี๋ยวเหี้ยไปตีเหี้ยนั่นดิโอ้โหได้ด้วยกูงง
เฮ้ยได้อยู่ ครับ
โอ้ยถึงจะแฟดหลบแล้วค่อยกู เฮ้ยไง
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยไม่ถึงอ่ะโอ้ย
โอ้
Enforce true harmony.
อุ้ย
ไปไหนแล้ววะ
นี่
ไล่ไม่ทันวะ
มันวนขึ้นที่แม่งวิ่งเร็วเกินว่ะ
มันไปไหนละ
อยู่มันวนอยู่เนี่ยมันรอรอเคนเน่นมา เฮ้ยแล้วไปสับตัวนู้นโอ้โห โอเค
ยี่นี่อีกแล้วเหรอ
ไม่ตันแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
เคนเน่นอยู่ไหน
กูว่าลึกไปละถอยมาก่อน
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
อุ้ย ไอ้กลางอะหายปั่น อ๋อ
นี่ไงโผล่ละ
Reaches of space, we evolve. You are dead.
กูจะแฟดนะ
เอาดิ
เป็นกูที่โดนอีกแล้วเหรอ
สวยปั่น ถอยมาเออได้คิวละ
อืม
เฮีย คุ้มค่ากับแฟดละ
แรงจังเลยโอ้เฮียโหของไปเอาใหญ่เลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ข้างๆนี่อะไรอะ
<laughs>
ฮะ
หายอะไรวะ
งง
Some consider us
ดันไปเลยเดี๋ยวกูเติมเร็ว
อืมหมด หมดทีม เติมไว
เก่งนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย แขนใครเนี่ย
<laughs> อยู่ท็อปก็ไม่เคยสงบสุขเลย
<laughs>
ไหลล่างต่อโอ้ไหลไม่ได้แล้ว
เฮ้ยระวังระวังมันยังไม่ได้อันติ มันอันติไปแล้วใช่ป่าวะ
อู้แรงจังอะ
Simple life
สองทีโดนไปห้าร้อยเลยเหรอ
surround us.
กูแหลมไปปุ๊บ
ไม่แหลมเพื่อนสบายสบาย สองตัวแล้วเพื่อนลงมา
กูกูแหลมแล้ว กูกูสามแล้วกูกูแหลมแล้ว
Only time can
เปิดมัน
อ๋อมันเปิดกูแล้วไม่ต้องห่วงอุ้ยเฮียโดนเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส
โอ้โห
อ่าอ่าอ่าโอ้ยหนีไวซะด้วยเหมือนเห็นด้วยแบบ
<laughs> ปั่นอีกแล้ว
Tradition
อีกแล้วเพื่อน
เป็นกูอีกแล้วด้วย
ดีดีดีไม่เป็นไร
อืมเป็นอะไรกับกูวะไอ้แค่นั้นแฟดโลกไปหมดแม่งโดนคีตีตายเนี่ย
เรียบร้อย
อ่ะแมวมองไม่เห็น
กันในไหมสกาเนอร์เรียบร้อยโอ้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 ย
แต่ให้กูเข้าถึงนะไอ้สัส
จบพอดี <laughs> เพื่อนกูยังเข้าไม่ถึงเลยอ่ะ
ไม่
แบบ
อยากจะแฟดแต่ไม่ก็ตกขอบบ่อไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้ว